ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งติดตามสถานการณ์เรื่องของความมั่นคงในพื้นที่ขณะเดียวกันมีการสั่งการให้นายอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอนะคะไปตรวจสอบเรื่องของการสำรวจผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดรวมถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลเพื่อนำเข้าสู่ระบบค่ะ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะมีการประชุมเจ้าที่ส่วนราชการนะคะคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดรวมถึงคณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและคณะกรรมการอำนวยการป้องกันปราบปรามผู้มีอิทธิพลระดับจังหวัดโดยมีผู้แทนนะคะจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาอัยการจังหวัด รวมไปถึงปลัดจังหวัดและก็ส่วนราชการต่างๆเข้าร่วม โดยระบุว่าสำหรับสถานการณ์เรื่องของยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสงขลาช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่ายังคงมีสัดส่วนการค้าและการแพร่ระบาดมากในพื้นที่โดยพบเป็นยาบ้าร้อยละแปดสิบมีการระบาดในทุกอำเภออำเภอที่พบการระบาดมากที่สุดอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งและอำเภอสะบ้าย้อยตามลำดับ รองลงมาก็เป็นยาเสพติดก็คือไอซ์นะคะคิดเป็นร้อยละสิบหกพบว่าระบาดมากก็ยังคงเป็นอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาขณะที่การตรวจสอบบัญชีผู้ค้าผู้เสพผู้ป่วยจิตเวชแยกเป็นกลุ่มผู้ค้าเกือบสี่ร้อยรายซึ่งตอนนี้ก็มีการเข้าไปดำเนินการนะคะจับกลุ่มนะคะได้แล้วก็คงเหลืออยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบแปดรายผู้เสพตรวจสอบแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย รายดำเนินการไปแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชอีกกว่า หนึ่งพัน ราย ขณะที่ด้านนโยบายด้านการป้องกันนะคะให้ดำเนินการจัดทำเรื่องของกติกาหมู่บ้านชุมชนให้เป็นมาตรการทางสังคมแล้วก็การป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดการไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดในทุกรูปแบบรวมถึงการดำเนินการต่อกลุ่มผู้ค้าที่อยู่ในบัญชีรายชื่อเช่นการออกหมายจับการปิดล้อมตรวจค้นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งให้ดำเนินการต่อกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมส่วนการดำเนินการบำบัดรักษาโดยต้องดำเนินการต่อผู้ป่วยจิตเวชต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาครบตามบัญชีค่ะและให้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมผู้ที่ไม่อยู่ในกลุ่มบัญชีกรณีมีการจับกุมหรือก่อเหตุอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักสาธารณสุขสำหรับการบำบัดให้เข้าสู่ระบบโดยเริ่มจากกลุ่มสีแดงสีเหลืองสีเขียวตามลำดับและการบำบัดฟื้นฟูนะคะผู้ใช้ยาเสพติดให้ใช้ชุมชนเป็นฐานค่ะโดยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะและก็ศูนย์ปฏิบัติการพื้นที่ให้ดำเนินการครอบคลุมทุกตำบลภายในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ทำการปกครองจังหวัดกลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรมนะคะให้รายงานสรุปข้อมูลการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้นอกระบบตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะเพราะว่ามีประชาชนมาลงทะเบียนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบ รายเดินทางมาลงทะเบียนนะคะแบบ walk-in สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายและเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ รายมีเจ้าหนี้จำนวนทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยเก้า รายค่ะมียอดหนี้เบ็ดเสร็จกว่า สองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ส่วนผลการไกล่เกลี่ยลูกหนี้นอกระบบจังหวัดสงขลานะคะพบว่ามีจำนวนลูกหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย เจ็ด รายไกล่เกลี่ยสำเร็จ สี่ รายค่ะดำเนินคดีอาญา หนึ่ง ราย และก็ประสงค์ให้หน่วยงานอื่นเป็นผู้ดำเนินการไกล่เกลี่ยแทน สอง ราย ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้สั่งการให้นายอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอค่ะไปเร่งรัดปฏิบัติการค้นหานะคะทั้งเรื่องของยาเสพติดผู้เสพรวมถึงการเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาและการรักษากลุ่มที่เสพยาเสพติดและก็ให้เร่งดำเนินการทุกภาคส่วนนะคะอย่างมีประสิทธิภาพและให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ